เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวมือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบา ค่อนลูกพอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ และทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจว่างๆ แล้วก็รวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ โดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่ เกิด เป็นที่ดับ เป็นที่หลับ แล้วก็เป็นที่ตื่นของเรา อีกทั้งเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ต้นทางที่จะบรรลุมรรคผลนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกพระองค์นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ท่านเริ่มหยุดใจ อยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ หลังจากที่ท่านปลดปล่อยวางคลายความผูกพันทุกๆกับทุกสิ่งแล้ว เราเห็นว่า สรรพสัตว์และสรรพสิ่งเหล่านั้น ไม่สามารถดับทุกข์ได้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป เพราะฉะนั้นท่านก็ปลดปล่อยวาง คลายความผูกพัน และใจเมื่อคลายความผูกพันก็จะหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ท่านก็หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ พอถูกส่วน ก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน แล้วก็มีดวงธรรม จากภายในลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ใส บริสุทธิ์ทีเดียว ติดอยู่ตรงกลางตรงนี้ มาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ใจของท่านก็ตั้งมั่น นิ่งแน่น นุ่มนวลควรในการงาน ท่านก็หยุด นิ่งหยุดในหยุดนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนก็ ดวง ธรรมดวงแรก ที่เรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรคนี่ก็ขยายส่วนออกไป ใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เข้าถึงดวงธรรม อีกดวงหนึ่ง ที่ใสบริสุทธิ์กว่า เรียกว่าดวงศีล เข้ากลางดวงศีล ท่านก็จะเข้าถึงดวงสมาธิ เข้ากลางดวงสมาธิก็ ถึงดวงปัญญา ท่านหยุดอยู่ในกลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ หยุดอยู่ในกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ หยุดอยู่ในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะท่านก็ เข้าถึงกายมนุษย์ละเอียด กายมนุษย์ละเอียดที่มี ลักษณะเหมือนกายหยาบภายนอก แต่ว่าละเอียดกว่า บริสุทธิ์กว่า ท่านก็จะเห็นไปตามลำดับอย่างนี้ กระทั่งเข้าถึงกายทิพย์ ในกลางกายทิพย์เข้าถึงกายรูปพรหม ในกลางกายรูปพรหมท่านก็เข้าถึงกายอรูปพรหม ในกลางกายรูปพรหมท่านก็เข้าถึงกายธรรมโคตภู ในกลางกายธรรมโคตภูท่านก็เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน ในกลางกายธรรมพระโสดาบันท่านก็เข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีท่านก็เข้าถึงกายธรรมพระอนาคามี ในกลางกายธรรมพระอนาคามีท่านก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์ ทุกกายมีหยาบมีกายหยาบมีกายละเอียด นับรวมแล้วได้สิบแปดกาย แต่ละกายก็จะถูกเชื่อมในดวงธรรม หนึ่งชุด ชุดละหกดวง กายสุดท้ายคือกายธรรมอรหัตผลเป็นกายเป้าหมาย มรรคผลนิพพาน ต้อง ดำเนินรอยตามอย่างนี้ ได้หยุดกันนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไปตามลำดับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นอย่างนี้บรรลุอย่างนี้แล้ว ท่านก็นำมาถ่ายทอด เพราะเห็นว่ามนุษย์ทุกคน ก็มีผังชีวิต เช่นเดียวกับพระองค์ มีกายในกายมีดวงธรรมในดวงธรรมอย่างนี้แหละ ซ้อนๆกันอยู่ แล้วก็มีพระสาวก ได้มาศึกษาเรียนรู้ ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ในสุดก็บรรลุธรรมตามท่านเช่นเดียวกัน กายของเราก็ เหมือนกับกายของท่านอย่างนั้นแหละ มีกายภายในที่ซ้อนๆกันอยู่ เป็นชีวิตที่มีสาระมีแก่นสาร ที่ลุ่มลึกไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเริ่มหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะ ให้ใจหยุดนิ่ง ใจหยุดนิ่งอย่างเดียวก็ได้ หรือจะกำหนด เครื่องหมายที่เป็นบริกรรมนิมิต เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา จะเป็นดวง ใสๆ ดวงแก้วใสๆ จะเป็นองค์พระ หรือจะเป็น รูปพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้คนพบวิญญาธรรมกาย อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ กำหนดเป็นภาพเหล่านี้ อย่างใดอย่างหนึ่งที่ เราถนัดนึกได้ง่าย สบายใจ เราก็ นึกภาพนั้นเป็นบริกรรมนิมิต เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ให้ตรึกนึกถึงดวงใส สมมติเราเอาดวงใสเป็นบริกรรมนิมิตนะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส หายใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเอง คือใจไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดนิ่งๆกลางดวงใสๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไปอีก แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้ง ไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาใหม่นะจ๊ะ ส่วนใครที่คุ้นเคยกับองค์พระก็นึกองค์พระ ใครคุ้นเคยกับ ภาพพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้คนพบวิชาธรรมกายก็นึกถึง พระเดชคุณหลวงปู่ของเรานะจ๊ะ ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ เราจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจ รักษากายวาจาใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อจะได้ ให้ใจเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากการที่ได้มีส่วนร่วมในการหล่อรูปเหมือนพระเดชคุณหลวงปู่ ด้วยทองคำ ยกชีวิตท่านเป็นชีวิตอมตะ แม้ว่ากายหยาบของท่าน จะสลายไปแล้ว แต่ท่านเหมือนมีชีวิตอยู่เป็นอมตะด้วยทองคำ ที่เราจะได้ ร่วมกันนำมาหล่อ รูปเหมือนองค์ท่าน เพราะนั้นใคร ที่นึกได้ นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ได้ และก็ง่ายกว่าการนึก อย่างอื่นการนึกถึงภาพท่านเลย การที่เรานึกถึงท่าน ท่านก็จะนึกถึงเราด้วย แล้วก็ จะนำเราเนี่ยไปไว้ในกลาง พระธรรมกายของท่าน ก็จะกลั่นให้กายวาจาใจไหลใส สะอาดบริสุทธิ์ เชื่อมสายบุญ กับท่านแล้วก็ตรึงเราติดกับพระรัตนตรัยในตัวได้ ดังนั้นเราถนัดอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะ นึกถึงท่านไปด้วย จะภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ ไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร แต่ก็ต้องทำใจให้หยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่ง นิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบาสบายสบาย ผ่อนคลาย ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แรกของ พรรษาแห่งการเข้าถึงธรรม เราก็ได้ มีความตั้งใจที่ดี ที่ใจพรรษานี้ เป็นพรรษาแห่งความสมปรารถนาของเรา ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ ชีวิตของเรานี่ มีสาระแก่นสารเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องใช้ช่วงเวลาของชีวิต ที่เรามีอยู่น้อยนิดนี้ให้เป็นประโยชน์ ต่อการ ปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว เราจะได้มีที่พึ่ง ที่ระลึกภายใน ซึ่งจะทำให้เรามีความสุขอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน อบอุ่น แล้วก็จะปลอดภัย ภัยต่างๆทั้งในปัจจุบัน ภัย ในอบายภัยในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นก็ให้ลูก ทุกคน ตั้งใจฝึกฝนหยุดใจให้หยุดให้นิ่งๆ นุ่มๆเบาๆสบายๆเช้านี้อากาศกำลังสดใส เย็นสบาย เหมาะสมที่ลูกผู้มีบุญทุกคนจะได้ประกอบความเพียร ก็ให้ตั้งใจ ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้าอย่างถูกหลักวิชา ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ